ฉีกใบตองนะครับ เตรียมทำคอม้านะครับผม ก็มีอุปกรณ์นะครับ นี่ ก็คือเราอยากทำให้มันเท่าๆกันเนาะ เพราะว่าเวลาเราเย็บกลีบแบบพวกกลีบคอม้าเนี่ย มันก็ต้องใช้ใบตองที่มีขนาดเท่ากันนะครับ แล้วก็หาวัสดุอุปกรณ์มาครับเป็นไม้เสียบลูกชิ้นหรือเป็นตัวกล่องแม็กแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เอา <coughs> ตะปูเข็มนะครับ มาแม็กใส่นะครับ มาสอดใส่นะครับ เราอยากได้ขนาดเท่าไหร่เราก็ ทำนะครับ ให้มันได้ขนาดตามที่เราต้องการนะครับ หรือเราจะใช้เป็นไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้นะครับ อันนี้เป็น แนะนำนะครับสำหรับเด็กๆนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ที่กำลังทำงานใบตองนะครับ ใครที่ทำอยู่แล้วก็อาจจะรู้แล้วนะครับ แต่ใครที่ยังไม่เคยทำเลยนะครับกำลังหัดทำนะครับ ก็สามารถเอาไปทำตามได้นะครับ เอาไปเผยแพร่ได้นะครับ ไม่ห่วงนะครับผม เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับช่วยแชร์ให้ด้วยนะครับ